มันก็โอเคอยู่ได้ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักเลยทุกคน ฝนตกมาแล้วทุกคน สบายดีเพื่อนๆเบิดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My srunyou มื้อนี้ว่าสิพาทุกคน มาเฮ็ดที่พัก ที่อยู่อาศัยชั่วคราวเนาะ หนึ่งวันเนาะ อยู่ลำธารที่ไหลออกมาจากดอย ด้านบน ของเทิงเนาะมื้อนี้ตั้งใจยินดีนำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่ง อ่าวิวทิวทัศน์ธรรมชาติต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นเสียงน้ำไหลและก็วิวภูเขาเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างที่พักกันเลยเพราะว่าเราเฮ็ดแข่งกับเวลาเนาะทุกคนเนาะ ไป เมื่อยเมื่อยทุกคน โอ้ย เมื่อยหลายทุกคนเลย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก่อนอื่นเนาะทุกคน เฮาก็ต้องอ่า เฮ็ดหลังคามันก่อน ส่วนไม้ตัวนี้ ก็จะเป็นไม้ที่คัดกับก้อนหินเนาะทุกคนมึงเลย อ่าแบบนี้เนาะ สิลงมือเฮ็ดต่อกันทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็ได้หลังคาเนาะทุกคน เนาะ เฮาเลยปักใส่ดินตอนนี้เลยบ่อนนี้เลย บัดนี้เฮาก็สิ เอาเครือมามัดอยู่ปลายหัวมันนี่เนาะทุกคนเนาะ ซึ่งก็ เป็นหูเป็นทางแล้วเนาะทุกคนประมาณนี้ ตอนนี้เฮาก็มาเอา ก้านเหล้าเนาะ เอามาเฮ็ดเป็นมุงหลังคามันย้านฝนตกแหน่ ไป เอาไปที่พักเฮา ทุกคน ตอนนี้เขาก็ได้ฝากแล้วเนาะสองฝาก นี่เนาะ ตัวนี้ แต่ว่า ไม้ที่เขาพาออกเป็นไม้ไผ่ เนื้อมันหอมหอมเลย หอมหอมแบบหอมแบบธรรมศาสตร์เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาทำการ แต่งมันหน่อยนึงเนาะ เขาก็ซับหน่อยนึงเนาะทุกคนแป้งมันบอนมันบ่งาม กว่าจะได้แต่ละอันหมาย srunyou ใส่พลังงานไปสนัดเลยทุกคนมื้อนี้เพราะว่าเฮาเฮ็ดคนเดียวเนาะที่จริงเฮาก็เฮ็ดซ้ำที่ มี ก็คือเป็นไม้ที่ไหลมาแต่ ลำธารไหลมาแต่ข้างเทิง แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่อ้อมตัวเฮาในแถวนี้เนาะเป็นของธรรมศาสตร์ที่ว่าเฮาพอหาได้ที่จะเฮ็ดเฮาบ่เฮ็ดให้มันยากเนาะเพราะว่าเฮาจะพักชั่วคราวเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ ฝากกันเนาะเฮามาเฮ็ดบอนนังเฮาก็จะประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าเฮาก็มีไม้ส่ำนี้เนาะเฮาก็เลยเฮ็ดส่ำนี้เนาะ เฮ้ย ทุกคน คือฝนจะตกมาอีกแล้วทุกคน บ่ฮู้ว่าที่พักของเฮามันจะ บังฝนได้บ่ คิดว่าน่าจะยากอยู่เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มืดฝนมาเบิดเบิดทีบละ ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะเพราะว่า มื้อนี้รู้สึกเพลียหลายเพราะว่าเฮาก็ใส่พลังงานไปหลาย ต่อไปเฮาก็มีแต่ จะให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศรอบๆเลยอือหือ งามทั้งด้านหลังก็จะมีภูเขาทุกคนที่พักของเฮาก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งเฮาจะนอนฟังเสียงน้ำบรรยากาศชิลๆเสียงน้ำเสียง ลม บอกบ่ถูกเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาไปก่อไฟก่อนเนาะเพราะว่าเราจะเริ่มเฮ็ดกินละตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะกินข้าวละรู้สึกอยากกินข้าวหลาย ไป ตอนนี้เราจะเฮ็ดบอนก่อไฟเด้อทุกคน เอาบอนนี่แหละตอนทำอิฐว่าสิเฮ็ดอยู่นอกเนาะเปลี่ยนใจมาเฮ็ดอยู่นี้ เพราะว่ามันไกลบอนพักข้างในยานฝนตกใจนะ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวไปหาปืนก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวจะทำการหาปืนก่อน ทุกคน เมนูของเราก็จะมีไข่แล้วก็ฟองปลาเนาะที่ว่าเราเอามาเนาะ ชัวจะดังไฟติดนี่โอ้เมื่อย เนาะ เรามาเริ่มเฮ็ดกินกันเลย หิวข้าวแล้วทุกคนเลย ร้อนฮ้อนฮ้อนฮ้อน ทุกคนฮ้อนหลายอึ๊บ โอ้ยฮ้อน เอาจานมาล้างก่อน อึ๊บ ของป่าทุกคน อืม มาเด้ เดี๋ยวเราจะ มื้อนี้เมนูของเราจะได้เป็นของป่าเนาะทุกคน อ๋อ มาเบิ่งขัวไข่เราเลยทุกคน อือหือ มันก็โอเคอยู่ได้เนาะถึงสิไหม้แต่ว่าก็โอเคอยู่ทุกคน โอเค เนาะ ไหม้หม้อแล้วพอแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อน ขัวไข่กับไหม้เบิดทุกคนเอ้ยบ่มีน้ำมันหมูได้นี่ เอาแบบ ขัวสดๆเลยเพราะว่าไข่เรามัน ตกแตกนะทุกคน ก็เลยได้ขัวแบบนี้กะยามันกินข้าวแบบธรรมชาติเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ มันเป็นหยังเนาะ เฮามาเอาข้าวเฮา กดโอเคเนี่ย อืม อืม หน้าตาอาหารของ my srunyou ทุกคน <laughs> มาทุกคนมา อือหือ อืม ลมเย็นขนาดทุกคนบ้าบรรยากาศ ก็โท ลมพัดบ่อยๆทุกคนเอ้ย อืมได้ฟีลขนาดเบิ่งรอบๆเลยทุกคน อืม ตรงด้านหลัง มีภูเขาเกาะ โคตรแสบเลย นี่แหละบรรยากาศที่เฮากินนำมื้อนี้ถึงว่าอาหารมันจะบ่แสบปานใดก็อย่าเนาะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศวิว แล้วก็เสียงน้ำเสียงธรรมชาติเนาะมันเฮ็ดให้เราอิ่มไปละ ส่ำนี้เราก็อิ่มละ โอ้ยทุกคนฝนตกมาแล้วบ่ฮู้ว่าเราจะอยู่ได้บ่ เพราะที่พักของเรามันเป็นที่พักชั่วคราว เย็นสบายทุกคนเลย ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ฝนกับฟ้าเข้ามาด้านข้างนี่เลยทุกคน จะได้ก็จะขอตัวนอนก่อนเด้อทุกคนพักผ่อนให้ทุกคนฟังเสียงฝน ถ้าว่านอนบ่ได้ก็สิได้กลับก่อนเนาะเพราะว่ามันบ่รู้ว่าเราสิอยู่ได้บ่คันเปียกก็สิอยู่มื้อนี้เพื่อทุกคนเพื่อเราอยาก สัมผัสกับธรรมชาติเนาะ อ่า มีแรง บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน จักหน่อยเราสิพาทุกคนไปย่างเบิ่งลำธารอยู่ข้างเทิงเนาะว่ามันจะเป็นลักษณะแนวใดจังได๋เราก็มาฮอดบ่อนนี้แหละเนาะ มีแต่สิพาทุกคนย่างสำรวจเบิ่งรอบๆเบิ่งวิว ต่างๆเบิ่งวิวธรรมชาติเนาะในมื้อนี้ ซึ่ง ผู้ใดแบบมักเดินป่า อ่ามัก อยู่ลำธารแบบนี้มักแบบใดลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะสำหรับตัวเฮานี่สำหรับตัวข่อยนี่เนาะก็จะมักแบบว่าส่วนหลายจะมักลำธารอันดับที่หนึ่งเลย อันดับที่สองก็จะเป็นป่าเนาะหรือว่าภูเขาหั่นล่ะ ถ้าลำธารบ่อนใดที่มีป่า มีปลาหลายหรือว่ามีมีอาหารเพียงพอในแม่น้ำเฮาก็จะไปหากินเก็บได้แต่สถานที่ลำธารบ่อนนี้มันบ่ค่อยมีปลาหลายเนาะบอกง่ายๆก็คือปลาบ่มี ว่าจะพาทุกคนหาเป็นปูเป็นปลามันก็บ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เนาะ ถ้าว่าอยากให้มานอนพักตอนกลางคืนแบบนี้ เฮาก็ บ่กล้าปานใดเพราะว่ามันบ่แม่นถิ่นของเราเนาะ ถ้าว่าให้เรามานอนพักตอนกลางคืนนี่ถ้ามีหมู่เพื่อนนี่เราจะมานอนพัก แต่ถ้าฝนมันตกแรงๆเรามานอนอยู่ใกล้ลำธารลักษณะแบบนี้มันก็จะเสี่ยงน้ำ น้ำไหลหลากเนาะมาจากเขาเอิ้นว่าน้ำป่าน่ะเนาะน้ำป่าไหลมาจากภูเบื้องนั้น น้ำมันก็จะขึ้น ถ้าขึ้นแล้วมันก็เป็นอันตรายต่อเราเนาะเราก็เลยแบบ บ่กล้าเสี่ยงจะนอน ในช่วงฝนตก เนาะ ถ้าฝนมันบ่ตกในช่วงแบบลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถนอนได้พักผ่อนได้เพื่อรับเอาบรรยากาศแล้วก็ วิวธรรมชาติต่างๆเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ย่างอยู่ที่ลำธารเนาะทุกคน เราจะย่างไปเบิ่ง อ่าน้ำอยู่เทิงๆเนาะว่ามันเป็นแนวใด น้ำนี่ก็ใสแห้งอีหลีทุกคนอ้าโธ่เห็นบ่บ่อนที่พักเราก็อยู่ที่ไกลเติบเนาะเราแนมไปจังซี่ก็จะอันน้อยๆเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นย่างย่างขึ้นไปด้านเทิงเนาะ ทุกคนเห็นบ่ อยู่ด้านหลังเราจะเป็นภูเขาแล้วก็มี ฝนกำลังจะตก ถือว่าเราต้องได้ออกจากพื้นที่นี้เนาะ ย้านฝนตกแรงเราบ่รู้ว่า น้ำมันจะมาค่อยหรือมาแรง คันซั้นแล้ว เราก็จะออกจากพื้นที่บ่อนนี้แล้วก็จะเก็บเครื่องที่เราบ่อนเราพักเนาะ กลับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าย้านฝนมันตกแรงมันมืดมาเบิดแล้ว ให้ทุกคนเบิ่งภูเขาแถวนั้นฝนเริ่มเป็นฝนฝอย ใครที่ว่ามักคลิปแบบนี้เนาะอย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ เป็นกำลังใจให้ให้เฮาแหน่เนาะให้ช่อง My srunyou แหน่เพราะว่ากว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งนี่อ้อ ใช้พลังงานเป็นหลายพอสมควรเนาะทุกคนเนาะจะได้ก็ฝากอยู่เด้อทุกคนเด้อ พ้อกัน อี พี ต่อไปทุกคน สำหรับมื้อนี้มีแต่จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักแล้วทุกคน ฝนตกมาแล้วทุกคน บ่สิกลับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องครับทุกคน